มาค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทอดข้าวโพดกับแครอทนะคะ คล้ายๆทอดมันนะคะ ใส่เครื่องแกงนิดนึง ใส่ไข่นะคะ แล้วก็แป้งค่ะ แป้งนะคะ แป้งทอดกรอบค่ะ แล้วก็ใส่มันจับตัวนะคะ จะได้ทำเป็นชิ้นๆได้ค่ะ ใส่ไข่นะคะ ตอกไข่ลงไปเลยค่ะ ใส่เครื่องแกงนะคะ ให้มันออกรสเผ็ดๆนิดนึงค่ะ จะได้ไม่เลี่ยน แล้วก็เติมน้ำปลานิดนึงค่ะ เดี๋ยวเรามา คนๆให้เข้ากันเลยนะคะ ซาวให้เข้ากันเลยค่ะ มีข้าวโพดแครอทนะคะ เครื่องแกงนิดนึง เครื่องแกงเผ็ด น้ำปลาไข่ แล้วก็แป้ง เดี๋ยวเราไปทอดกันเลยค่ะ ได้แล้วค่ะ ตั้งน้ำมันให้ร้อนเลยนะคะ เดี๋ยวมาทอดกันค่ะ ตักกับช้อนนะ เอาลงไปนะคะ ค่อยๆวางค่ะ ไม่ให้มันแตกนะคะ อืม หอมเครื่องแบบที่เราใส่มากเลยค่ะ เครื่องแกงที่ใส่หอมมากค่ะ เพราะว่าเราใส่ไม่เยอะนะคะ แต่ถ้าทำให้เด็กกินก็ไม่ต้องใส่เครื่องแกงนะคะ ทอดแบบจืดๆไปเลยค่ะ หอมมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราพลิกกันนะคะ พลิกด้านค่ะ อารามแล้วค่ะ น่ากินมากค่ะ เหลืองอารามแล้วจ้า กระทะแรกได้แล้วค่ะ นี่ค่ะผลงานกระทะแรกนะคะ น่ากินมากค่ะทุกคน มาลองดูนะคะ ร้อนๆเลยค่ะ ลองดูว่ารสชาติโอเคไหมนะคะ ผลงานติ๋ม อืม ก็เยอะค่ะ อร่อยมาก ไม่เค็ม ไม่เผ็ดมาก น่ากินมากค่ะ ลองทำกินดูนะคะเพื่อนๆ อร่อยจริงๆค่ะ กรอบนอกนุ่มใน อืม หวานข้าวโพด ลงตัวมากเลยค่ะ ลองทำกินดูค่ะ ร้อยแล้วค่ะ กระทะสุดท้ายแล้วค่ะ โอ้ยกับไหม้เลยค่ะ กระทะนี้ เรียบร้อยแล้วจ้า เรียบร้อยค่ะ ทอดมันนะคะ ข้าวโพดแครอทนะคะ น่ากินมากค่ะทุกคน ลองทำกินดูนะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะ อร่อยเด็ดมากค่ะ ลองทำกินดูกันนะคะเพื่อนๆ รับรองอร่อยค่ะ